ก็โฟกัสปิดทางด้านของกิฟแฟมไว้อยู่นะถ้าเกิดเขาเข้ามาชิดได้จะเล่นลำบากเองแต่ว่ามุมนี้
โล่ง
snipe เรียบร้อย
เดินโล่งไปหน่อยครับ
วิ่งฟรีๆเลย
โอ้โหแล้วนอนยิงมันนิ่งกว่าการยืนหรือนั่งยิงอยู่แล้วครับ แล้วผมว่าไม่พลาดครับอยู่แรกครับอินฟินและวงดีดหนีข้างบนแจแหมจอยโดดมา
เจ็บมาก
ผ่านเม็ดเดียว
เอ้ย ไม่โดนพูโซเลย
โอ้บอมเนี่ยแล้วโทนี่เคโดดออกมายิงสะบัดออกซ้ายมาเรียบร้อยทีมซีเคจบ13แล้วโทนี่เคไม่น็อกด้วยครับ
เอาละครับเพื่อนๆเข้าสู่เกมที่ 4 แล้วนะครับ เกมที่แล้วนะครับ Infinity นะครับจากอันดับที่ 16 ครับได้แชมป์ไปนะครับจนขึ้นมาอันดับที่ 2 เลยทีเดียวครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานแบบต่อเนื่องในเกมที่ 4 นี้เลยนะว่าทีมไทยแลนด์นะครับจะสามารถทำผลงานได้ดีหรือเปล่าจะคว้าแชมป์ได้ดีหรือเปล่าเราไปดูเกมนี้เลยนะครับ เกมที่ 4 ครับ
โอ้โห พาราไดซ์รีสอร์ท
อินฟินหวานเจี๊ยบสแนปมาช็อตนี้เรียบร้อยเลยครับปาด2ครั้งฮะซาต้าจัดให้แรมโบกินี่ออกจากเกมเป็นคนแรกครับในทีที่2ครับ
โอ้แล้วนี่ขึ้น head to head มาสักครู่นะ ตรงนี้ DX หายไปเลยฮะอุ้ยแล้วชิงมาแบบนี้เดบอทโดนนั่นน่ะต้องดูครับว่าเลบิตจะลากยาวไปโอ้โหแล้วดูดัก
โอ้ DBS ผมพูดเลย ยังไงก็
สนั่นแน่นอน
ไม่พลาดเองก็ยังไงก็แตกครับบูม
ไม่มียาด้วยฮะตรงนี้ แล้วดู เดินแบบเปิดเสียงแบบชัวร์ๆแล้วโผล่ออกมายังไม่ยิง
เฮ้ย 1 2
แล้วรอชัวร์
1 2 โอ้โหนี่ครับผม
ปั๊บเขาให้
OP ครับ Overpower จัด DBS 2ศพ แล้วจะเอา3เอา3แม่จะยิงทะลุกำแพงได้ด้วยนะครับ damage ไม่หนักขนาดนั้นนะท่านผู้ชม
ยังไงเอ่ย เดบอท
คือตัวแรกโอเคตัวที่2เกือบไม่ได้นะลูกนี้แล้วออกมาปาด DBS เก็บ3
ใช่เรียบร้อย ของจริงจริงๆครับปืนนี้ใครใช้อยู่ในเมืองนี่ แล้วนี่ต่อยยับยับเลยแล้วกลายเป็นเกมเปลี่ยนเลยฮะซาต้าเหลือคนเดียวแล้วหลังจากเปิดเขาได้ก่อนแล้วสำหรับ GD
โอ้โหต้องชื่นชมเลยครับการเลือกปืนเล่นนะของ DX ครับผมดัก
ลบ
เอาจริงมุมของรีเซิร์ชเสียเปรียบกว่านะเพราะว่ามันเป็นประตูเดียวเข้ามา
ใช่ครับ
ฝั่งนั้นเป็นกว้างครับมุมกว้าง
แล้วเนตไปอีกลูกหนึ่งแล้วได้ด้วยฮะรีเซิร์กได้แล้ว AK น็อกดาวน์ไปหลอดตรงนี้ไม่กล้าเข้าเลยฮะเพราะว่าอาจจะมีเนตมาอีกหนึ่งลูกหรือเปล่าแล้ว AK อ้าว KF ครับไหลมาทางด้านล่างแล้วจะเก็บทางด้านของ AK ครับ ยังไงเอ่ยแล้วนี่รีเซิร์กก็ไปได้ทางด้านหลอดมาอีกหนึ่งเอาแล้ว ยางกุ้งลำบากเลยครับแบบนี้ แล้วไหลยาวเลยฮะตอนนี้เหลือแค่2คนครับ แล้วขอ เอาจนได้แมททอยสเปย์ VSS ครับผมช็อตนี้ได้ทางด้านของ EVOS น็อกดาวน์ไปฮะ break timing ของ EVOS ไปได้จังหวะหนึ่งฮะ
ใช่ครับ
เอาแล้วนี่ฮะแมททอยไปเอาอีกหนึ่งโอ้โหวันเซ็ก เหลือเชื่อฮะตรงนี้ VSS
โอ้โห วิกฤตนะ มือที่3อย่างที่คุณอาร์ตบอกช่วงก่อนเริ่มเกมนะครับมันจะมีที่มือที่3แล้วเดิมทีมซีเคจะโดนมือที่4มาเข้าหลังด้วยหรือเปล่า
ถูกต้อง
และบรรจงวีเอคอมาเรียบร้อยครับผมแมททอยครับ2 คิวครับทีมซีเคจากมาเลเซียครับ
เป็นไปได้หมด ครับ โอ้โห ยังไงดีฮะตรงนี้แต่เอาเรื่องจัดเลยนะ VSS เมื่อสักครู่นี้ฮะชุดเดียวหายเลยแล้วมุมนี้มา 2
ทามาโยทามาโยทามาโยพีกหนึ่งเก็บได้เก็บได้ drop อีกทีไหมดับ drop ได้สองแต่ว่ากระสุนหมดเฮ้ย
2 อุ้ยเกือบ3 แล้วไม่ไหว
สามโอ้ยเสียดายถ้ามีเลือดสักครึ่งดอกระบาดนี้ผมว่าได้สามเลย
โอ้โหมีโอกาสนะถ้ากระสุนยังพอฮะเอาเรื่องจัด
ไม่ และจริงๆนะต่อให้เลือดแค่นั้นเรามีคนหนึ่งนะผมว่าอีวออาจจะหมด
ถูกต้องแล้วแต่ว่ามุมนี้
เคมเลย
ทีมซีเครตมาเคมแล้วแต่ว่าได้ยินเสียงนะวิ่งโอ้โห วิ่งยาวๆออกขวาไปเหรอเนตมาแล้วแบบนี้รู้แน่นอนครับแล้วโดนตัดไปก่อนแล้วรีเซิร์กแล้วก็โดดเข้าบ้านมาจัมเปอร์ฉีกออกมาทางด้านนี้
โอ้ยไอช็อตไปได้เดดเฟสคืนมาเหมือนกันและดูคิดไฟเอ็มเอ็กซ์สเป AKM ระยะเมื่อสักครู่นี้ฮิปไฟมาสเตอร์จัดๆครับ เปิดประตูบนมาแล้วก็โดดยิงด้วยกับตัวยิงอย่างกับไมเคิลเฟล โอ้โหเดินตามต่อมาจัมเปอร์น็อกดาวน์ทีมซีเกตมาเคมหรือจะว่ามาเสียทีมเพจมาเคมได้ครับจบตามไปครับผมอีวอรีบอล
คุ้มจัด
คุณสังเกตดีๆนะคุณอาร์ต
ครับ
ทีมที่ให้ไก่จากอีวอและ YG เนี่ยโอ้โห YG นี่2เกมสลับกันนะ
ถูกต้อง
เกม2บูดเกมที่แล้วถือว่ามี ranking เกมนี้บูดอีกทีนึง
ใช่เลยฮะเพื่อโลแกน
และเช็คบานแรกแล้วครับกีแฟมวงอัปเดตเฟสที่3เฮ้ยดีดมาพาราไดซ์กลางวงนะแบบนี้
โอ้แล้วโล่งๆเลยโดดลงมาแบบนี้เรียบร้อยโลแกน
เรียบร้อย กีแฟมได้1 kill แรกมาจากอินฟินิตี้ครับ
แหมแยกกันไกลพอสมควรนะครอสช่วยไม่ค่อยได้ฮะระยะแบบนี้
โอ้ราคาโปนะไปได้ชาวอีกทางด้านหนึ่ง APG น็อกไป1ครับและชาโดนเก็บจากเกมโดยคาโปเลยครับ APG เมื่อสักครู่นี้อยู่ข้างใกล้ๆกับแวมไพร์อยู่เลยนะ
ครับเดี๋ยวโลแกนไปครับดีอินฟินิตี้มุมนี้ทีมซีเคท timing แต่ละ timing ที่เขาเข้ามานี่คือเป็นยิงฟรีทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ครับผม
ซีเคทตอนนี้มี6 kill ไปแล้วด้วยฮะ
ขึ้นรถแล้วครับ APG ชุบขึ้นมาได้หมดนะ
ใช่ครับ ก็โฟกัสปิดทางด้านของกิ๊กแฟมไว้อยู่นะถ้าเกิดเขาเข้ามาชิดได้จะเล่นลำบากเองแต่ว่ามุมนี้
โล่ง
snipe เรียบร้อย
เดินโล่งไปหน่อยครับ
วิ่งฟรีๆเลย
โอ้โหแล้วนอนยิงมันนิ่งกว่าการยืนหรือนั่งยิงอยู่แล้วครับ แล้วผมว่าไม่พลาดครับอยู่แรกครับอินฟินแต่เสียผู้เล่นไป2คน
ถูกต้องครับผมแม่ โอ้โหแต่มุมของดักนี่ผมบอกเลยว่าอาจจะเปลี่ยนเกมแล้วนะของแวมไพร์ ถ้าเกิดไหลรวมกัน4คนแล้ว
นี่เห็นหนึ่งรอจังหวะดีแต่ถ้ารีบยิงจะได้แค่ตัวเดียวแล้วสเปรย์ก่อน
ไม่ได้เลยหรือเปล่าแบบนี้
กำลังได้หนึ่งได้เอาแล้วด้วยคอยยังปาระเบิดข้างหน้าอยู่เลย เพื่อนไม่ report เรียบสอง
โอ้ย
เรียบสองจริงๆครับผมดักเก็บ
เอา
double knock ให้กับแวมไพร์อีกหน้าหนึ่งไซเลนโดนน็อกดาวน์ไปครับโอ้โดน BTR โดนหน้าหลังครับผม
แล้วข้างล่างมีเห็นหรือเปล่า แล้วโดน ฟุกเรียส drop shot แต่ว่ามุมโอ้โหนี่สโตนมา trade เอาไว้ได้แล้วช่วยในหน้าฟุกทีเอสไปก่อนแต่ว่ามุมนี้เนี่ยข้างบนเขาเห็นอยู่
ฟุกทีเอสโดนกระโดดยิงเรียบ
เป็นหน้าดัก เรียบร้อย
แวมไพร์ครับผมจบอันดับที่4ไม่มี kill ในเกมนี้เฮ้ยแวมไพร์ไม่มี kill 2เกมแล้วปะ
เหมือนจะ2เกมแล้วนะตรงนี้
เกมที่แล้วก็ไปชาร์จบ้านด้านขวาของฟาร์มแล้วโดนเก็บไปครับผมตรงนี้สเปซคูณ4มามีล่าเดินสุดยัดมาก็จะนี่ไหลตายครับผมโดนซ้ำไปเกมไป อินฟินิตี้เหลือคนเดียวครับข้างบนพยายามจะมาปิดไม่ได้ครับระยะไกลเกินไปต้องนอนปั๊มยาไปก่อนครับ
โอ้โหนี่จะไหลมาช่วยเพื่อนแล้วแต่ว่ามันเป็นมุมบ้านปิดพอดีฮะเวลาต้องปั๊มยาขึ้นมาก่อนแล้วผมแดมรูทนอนน็อกดาวน์อยู่กำลังจะมาให้เพื่อนชูลซาเนโอพีไม่ได้จัมเปอร์ครับพลจิตไม่ได้แดมรูทครับผมนี่ซาเนโอพีปิดจัมเปอร์ออกจากเกมไปเลยฮะ
ปั๊มน้ำให้เต็มเหลือ first aid 6 ชิ้นแต่ว่า bandage ไม่มีแล้วยาน้ำมี 1กระป๋องครับผม
ครับ
ขาโปนไปโดนฟาลิสตัดน็อกได้ครับเอซิสได้มา1แต่ยังเก็บ kill ไม่ได้ MSC วิ่งแบบนี้หวานเจี๊ยบเลยครับผมโอ้โหได้ 2โอ้จังหวะนี้เหลือเชื่อครับผม
หายสอง
move สวยแต่ว่าโดนเก็บฟรีฮะ
โอ้โหนี่เหมือนจะเข้าพยายามมาจองพื้นที่ในวงนะแต่ว่านี่มีงูนอนรออยู่แล้วแล้วโอนิกครับไปได้แฟรงกี้ยังไงเอ่ยมุมนี้แฟรงกี้อยู่ไกลจากเพื่อนมากๆอะ
โอ้เดินไม่พร้อมกันครับ MSC คือเหมือนจะพร้อมนะแต่ว่าสุดท้ายไม่พร้อมนะครับ
ใช่ฮะ
ข้างล่างแฟรงกี้น็อกดาวน์ไม่น่ารอดเลยครับแฟรงกี้และเป็นทางด้านทีมซีเกตโดนโทนี่เคตัด1น้องครับผมคิดไฟเอ็มเอ็กแล้ววงดีดหนีข้างบนแต่แม้ทอยโดดมา
เจ็บมาก
ขาดเม็ดเดียว
เอ้ย ไม่โดนพูโซเลย
โอ้ปั๊มยาแล้วโทนี่เคโดดออกมายิงสะบัดออกซ้ายมาเรียบร้อยทีมซีเกตจบ13แล้วโทนี่เคไม่น็อกด้วยครับ
โอ้โหนี่วงยังพออยู่ได้นะสักครู่ นี่ฮะปิดทางด้านของทีมซีเคทมาแล้วนี่โอนิกไปปิดทางด้านของแฟรงกี้ไปแล้วฮะเหลือ2คนครับดีเซเวีย
วงไปไหนไม่รู้แต่ว่าฝั่งนี้ครับ ดันมาโอ้โหวง MSC นะผู้ชมมาเสียดายดันออกมา2คน
โอ้ย เหมือนจะเดินหาพื้นที่เล่นเพิ่มนะตรงนี้วงดีดกลับมาเฉยเลยฮะ แล้วยังไงเอ่ยมุมนี้ดักปาเนตไปแล้วโอ้เป็นโมโลทอฟฮะเปิดเสียงไปเรียบร้อยแล้วไม่มียาหรือเปล่าวันนี้ไม่ปั๊มยาเลยฮะ
แล้วบูโซนเอาไปกินครับ
เรียบร้อย
DX เหลือแค่คนเดียวที่ยืนอยู่ครับ
โอ้โหนี่ฮะ
แต่ 8 kill ไปแล้วนะเกมนี้ถือว่าคุ้มแล้วครับราโฟร์เรเวลไปได้ราจีน็อกดาวน์ไป
ตัดบันทูตี้
มุมบูโซนบีมาโอ้โหอีกนิสปอร์ตครับสโมกวอลมาแบบหวานๆครับเดินฟรี
แต่ว่า
จริงแต่กอไผ่มุมนี้เปียปล่อย
ปล่อยเลยฮะ นะฮะน่าจะต้องเลือกที่จะเข้าวงก่อนนะสำหรับทางด้านของเฟสแคนแต่ว่าขวามือมันมีแล้วนี่วินทอเลสไปตัดช็อปเปอร์ได้ก่อนแต่ว่าโดนสวนมาจากดัตคอนครับ เอาละครับวินทอเลสนอนน็อกดาวน์อยู่บนบูโซนก็มาแล้วครับเฟสที่5แรงด้วยแล้วเพนบูลูครับไปได้ช็อปเปอร์
พาราจินไหลตายไปแล้วครับเฟสแคนจะชุบเพื่อนขึ้นมาไม่ทันนะท่านผู้ชมครับกอไผ่ไม่ทันนะครับแล้วเอ็มอาร์ไฟเดินต่อโทนี่เคออกซ้ายมาเจอ APG ตัวแรกเป็นโอนิกกำลังเจอเอ็มอาร์ไฟโดนสเปรย์มาจากซักซี่โอ้โหดีครับผมเฟสแคนมีคนช่วยสเปรย์ล่างมาซักซี่เก็บ double kill เลยครับ
ยังไงดีครับผมมุมนี้แล้วเฟสแคร์เดินมารอดักรออยู่แล้วด้วยฮะ BTR ที่ต้องขยับเข้ามาแต่ว่ามุมนี้ APG ไปก่อนนะจบอันดับที่12มี1คิว
ใช่ครับผมเดินต่อมาเอ็มอาร์ไฟเหลือแค่2คนกับโทนี่เคแล้วไหลรถเข้ามาแจ๊สเปอร์ตัดเอซิดมี9 OP ได้ โอ้น่าจะดันมาเล่นทางซ้ายเลยครับสำหรับทางด้านของ AC แล้วโวกี้เอาแจสเปอร์น็อกดาวน์ลงไปวิทาเลสไหลตายไปแล้ว แล้วสุดท้ายครับป๊อปไปได้ไรวัลริสน็อกดาวน์อินฟินจบอันดับที่11ไปครับผมป๊อปเก็บดับเบิลน้อยกับเพนบูรูได้มีล่าไหลตายไป ตรงนี้ไรเส้นเก็บโทนี่เคน็อกดาวน์แล้วดีควิกส่งกอไผ่น็อกไปมาไฟขาโผล่แล้วโทนี่เคโดนเก็บเกมไรเส้นเอฟซีจบอันดับที่10ไปแล้วครับอันดับที่9ขอไผ่
โอ้โห นี่ BTR ล็อกตายเลยยีแฟมจบอันดับที่
อันดับที่ 10
9 ไปฮะมีอยู่ 4 kill แล้วโฟร์ไรวอลจบตามไปเหมือนกันนะ นี่ฮะเป็นทางด้านของโฟร์ไรวอลนะจบไปที่อันดับที่ 8 มี 3 kill ครับผม ยังไงฮะมุมนี้แดดคอน โอ้ดูฮะ BTR ไม่ปล่อยเลยฮะเฟสแคน เกมนี้แผ่นที่แล้วแต่ว่าเอซิสมายิงจากทางด้านหลังฮะเหมือนจะต้องหลุดโฟกัสทางด้านเฟสแคนไปก่อนหรือเปล่าแล้ว BN จบอันดับที่ 7 นะมี 1 kill
ครับ มุมนี้ BTR เดินต่อ BTR เล่นยิ่งเล่นยิ่งดีนะ หลังจากบูดเกมแรก nade มาตัดไปประมาณ 20 HP ของโวเกียวพีควัก nade เหมือนกันแล้วระยะนี้บอล BTR มีบึ้ม
โอ้โหเต็มเต็ม
แล้วลักซี่หายเลยครับผมซุดลงไปนอน
โอ้ได้เรื่องจริงๆฮะลูกนี้แล้วไปตัดในโซนที่เขากำลังวงบูโซนบีแต่ว่านี่ฮะตัวเองโดนสวนมาเหมือนกันแล้วลิควิดเลือดไม่เต็มเลือดเหลือแค่นิดเดียวยังไงเอ่ยมาไฟต้องปั๊มยาขึ้นมาก่อนแต่เหมือนจะทันไหม ไม่ทันหรือเปล่า โอ้ยังทันอยู่ฮะแล้วเป็น DX นะได้มาสักครู่นี้เอาไม่ทันนะเป็นเฟสแคนจบอันดับที่5ไปฮะ มี3 kill
top four ไม่มีทีมไทยอยู่เลยครับตอนนี้เอซิสได้เปรียบในเรื่องผู้เล่นมากที่สุดและกลางวงไม่มีใครระเบิดลูกนี้หยอดมาลิควิดโดนเก็บจากเกมไปแล้วแล้วไรเส้นน็อกดาวน์อีกหนึ่งคนเหลือแค่คนเดียวแล้วลักซี่พลิกซ้ายมาเจ็บเหมือนกันก็โอ้โหไปโดนเนตหรือโดนใครนะผู้ชมโดนเนตของลักซี่ก่อนจะเดินเข้ามาที่หิน
อุ้ย
น็อกไป2เอซิสจากผู้เล่นที่ได้เปรียบที่สุดตอนนี้เหลือแค่คนเดียวเท่านั้นครับ
เอาเรื่องจะจัดนะแล้วลายเส้นเหมือนจะคานเข้ามาให้ชุบอยู่นำชินนะไล่เก็บงานของทางด้าน BTR แต่ยังไม่ได้แรดคอนนะไปได้ลายเส้นมา เอาฮะลักซี่ เนียนๆอยู่เอซิสอีกหนึ่งคนที่เหลืออยู่ก็ยืนปั๊มยาอยู่ข้างนอกครับ ยังไงครับมุมนี้ GD GD นี่คือลากแรงเนียนๆมาอยู่ใกล้ๆกับทางด้านของ MS ชลบุรีนะแต่กลายเป็นว่า MS ชลบุรีออกไปก่อนนะแล้ว GD ยังอยู่วงอยู่กับเขาด้วยฮะ ไงเอ่ยมุมนี้ BTR ฮะเหลือคนเดียวนะเอซิสปั๊มยาอยู่ข้างนอกเหลือคนเดียวนะ GD อยู่ในวงเป็นที่เรียบร้อยเหลือคนเดียวครับ อีเกิลอีสปอร์ตนะชุบเพื่อนขึ้นมาก่อนนะ อ่ะนี่ฮะขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับ นำชินครับปั๊มยา reset เลื่อนกลับขึ้นมาฮะตอนนี้เหลือกันอยู่ทั้งหมดเนี่ย5ผู้เล่นด้วยกันนะแล้วก็อีก4ทีมแต่ว่าลักซี่โดนเห็นก่อนแล้ว แล้วโดนเปิดอยู่แต่ว่ายังไม่น็อกดาวน์เอซิสก็ยังคงปั๊มยาอยู่นะไม่รู้ว่าเหลือเท่าไหร่เหลือ12โอ้โห มีโอกาสจบได้ถึงที่2เลยมั้งเนี่ยแล้วโดนนี่ฮะ ลักซี่ทำได้ดีกว่าฮะตัดไปได้1แต่เขายังเหลืออีก1
ปั๊มเลือดขึ้นมาแล้วท่านผู้ชม <laughs> 4 ทีมเสียไป
โอ้แล้วดู
ผมถามจริงแล้ววิ่งเข้ามาแดดก่อนไม่รอดแล้วผม BTR จัดให้ครับ
โอ้ยสวยจัดเลยฮะตรงนี้ลักซี่
เล่นยิงดีเลยว่ะ
โอ้แล้วกลายเป็นนี่ฮะ
ข้างหลังปวดไหม ข้างหลัง เอาไหม ปั๊มยาวๆเลย
ยังไงดีมุมนี้ลักซี่เดินรัวๆเดินรัวๆมาแล้วเนตจะสวนมาถ้าโดนนี่เต็มๆแล้วคว้างออกไปปึ้มโอ้โหเลือดเหลือหนึ่งยังไงลักซี่ ยากเลยฮะมุมนี้แล้วนี่ฮะปาเข้าไปอีกปาอะไรเอ่ยสโมก เอ้าแล้วปาสโมกไปแบบนี้ลักซี่คือปั๊มเลือดฟรีนะ ยังไงเอ่ยซาต้า แล้วนี่ฮะรีเลือดขึ้นมาแล้ว
ผมว่าข้างหลังเนี่ยมีประเด็นแน่นอนครับผมกาจังซูซูเนี่ย
ครับ
เอาแน่แล้วจะเปลี่ยนเกมให้เขาจบอันดับที่2ได้นะครับเอซิส กาจังซูซู ลักซี่ เฟิร์สเอส2เฟิร์สเอส2มุมนี้มาดูกันครับ
โอ้ยนี่จะเข้ามาถึงในวงแล้วนะไอซิส
1 ranking 1 ranking มีผลนะครับผม1 ranking มีผล2 point นะครับ
อุ้ยถ้าเกิดว่าสมมติลักซี่ยิงได้แล้วเอซิสมายิงทีหลัง
เฮ้ย
ปิดแชมป์เฮ้ย
แล้วอาจังซูซูไปยิงข้างบนก่อนแบบนี้ลักซี่ BTR หวานเจี๊ยบ และแชมป์นี้เป็นของเบรเกตอนเลดเอเลียนโอ้โห
ตอนเลดเอเลียน โอ้โหตัดสินใจพลาดไปหน่อยนะถ้ายิงตัวล่างนี่คือแชมป์ไปแล้วเอซิส
นะครับเบรเกตอนเลดเอเลียนครับคว้าไก่ได้ในเกมที่4ของซูเปอร์วีเอ็นวันแรกครับ
ครับผม นี่ฮะ767 damage ครับลักซี่ได้มา6 kill ครับผมส่วนปืนที่ถนัดนะในเกมนี้นะใช้ทางด้านของ M416 กันทั้งหมดเลยฮะ4คนลักซี่ฮะสำหรับ MVP เกมนี้ฮะก็ลากมาจนถึงอยู่คนสุดท้ายนั่นแหละ
มาดู match ranking ครับอันดับที่1ครับแน่นอนครับผมบีเกตอนเรเลียนครับ11 kill 1,574 damage ครับ
ครับ
อันดับที่2ครับผมเอซิตี้สปอยครับผม7 kill ครับอันดับที่3 GD ครับผม2 kill ครับอันดับที่4ครับ4 kill อันดับที่5ครับผม DX 8 kill ครับเฟสแคน3 kill ครับอันดับที่7ทีม T7 6 kill ครับอันดับที่8 Geek Fam 4 kill ครับผม Forever 3 kill BN 1 kill เท่ากับ MSC Infin แล้วก็ APG ฮะ2 kill EVO ครับ Vampire กับ YJ อ่ะไม่ใช่ YJ
ครับ
YG เนี่ยมี0 kill
YG อ่ะถูกต้องครับผม
นะครับผม อุ้ยเอาอีกแล้วกับ BTR damage นะเป็นไง
นี่ฮะก็อยู่ที่ 1,574 damage ครับได้มาทั้งหมด 11 kill ฮะรองลงมาเป็นในหน้าของ D เซเวียนั่นเองฮะมาแล้วฮะตรงนี้เป็น BTR ครับผมขึ้นมาแล้วที่เรียบร้อยฮะ46 คะแนนครับมี 1 ไก่ EVOS ครับ 39 คะแนนมี 1 ไก่ครับโฟร์ไรวัลไม่มีไก่นะแต่ 38 คะแนนอินฟินครับ 36 คะแนนมี 1 ไก่ฮะเอ็มเอชชลบุรีไม่มีไก่นะ 36 คะแนนครับเฟสแทน 36 คะแนน โอ้โหอีเกิลอีสปอร์ตก็ 36 คะแนนครับผมติดกันจัดๆเลย
4 ทีม
GD 32 คะแนนนะไม่มีไก่นั่นเองครับ
ว่าท่านผู้ชมฮะไทยธงชาติติด3ธงครับ มีโอกาสลุ้นอยู่เกมหน้าวันสุดท้ายขึ้น top 3ได้เหมือนกัน
ถูกต้อง ครับ
นะครับไม่ได้ฉีกหนีอะไรฉีกแค่ทีมเดียว BTR แค่10คะแนนเท่านั้นเองนะ
ใช่ฮะ ดูครับผมแล้วตัดมาฮะตรงนี้เป็นทางด้านของเอซิสครับ29 คะแนนนะตามมาด้วยทีมซีเข็ดครับ29 คะแนน ย่างกุ้งครับผม28 คะแนนนะมี1ไก่ครับผม DX ดีเซเวีย27 คะแนนนะก็ยังคงติดอยู่นะกับหน้าแรกครับผมแล้วก็ตามมาด้วยนะของ
ครับผม
APG 22 คะแนนแวมไพร์อยู่ที่15 คะแนนครับผมกีแฟม14 คะแนนแล้วก็ BN นะ13 คะแนนนั่นเองครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีป๊อปแซดครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมนะครับไม่ให้แนะนำตัวเองแล้วตอนนี้เราเจอกันไปแล้วรอบหนึ่งนะ <laughs> ผมแนะนำตัวเองให้เลยป๊อปแซดนะครับหรือว่าป๊อปนะครับจากด้านฝั่งของทีม
ครับผม
MSC นั่นเองนะครับเป็นอะไรทำไมหน้าดูเหนื่อยๆเกมนี้
ค่อนข้างอันนี้ครับค่อนข้างที่จะเซ็งครับว่าเราจบได้ดีกว่านี้ครับ
เมื่อกี้ผมเห็นนั่งดูอยู่ในรายการบุ๊กของเราเนี่ยตอนแรกเรามาจากแคมป์อัลฟานะฮะตอนแรกเราเหมือนเราจะไปเล่นขวาวนขวาไปแล้ว
ใช่ครับผม
ทำไมอยู่ๆเราเปลี่ยนใจวนกลับมาซ้ายอีกทีนึงครับไปเข้าข้างๆบูธแคมป์แทนครับ
อืม ด้วยกับว่า เราเล่นลองแผนกันเฉยๆครับ
ครับผม
ครับผมแล้วเราไม่ได้ไปสุดครับเราเห็นว่าซ้ายมันน่าจะไม่มีคนครับน่าจะไม่ค่อยมีคนเข้าไอ้โกดังนะ ก็เลยเลือกที่จะวนกลับมาซ้ายครับ
ครับก็คืออันนี้จริงๆเราคิดว่าถ้าไปขวาคนน่าจะเยอะหรอหรือว่าจริงๆขวามันไปไม่ได้มันเข้าไม่ได้คนมันแน่นหรือว่ายังไงครับทำไมถึงแบบตัดสินใจกลางคันขนาดนั้นครับเพราะว่าเราแช่วงอยู่ด้วยตอนที่เรามูฟวนไปครับ
อืม ด้วยกับว่าโกดังสามตรงนั้นนะครับมันไม่ค่อยมีคนเล่นเลยเลือกที่จะวกกลับมาและอีกอย่างคือ map Sanhok เนี่ยเราจุ่ม full zone ได้แบบสบายๆอยู่แล้วมันไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นครับ damage
ครับ คือเรามั่นใจว่าโกดัง3โกดังด้านบนบูสแคมป์เนี่ยไม่มีคนเล่นก็เลยเปลี่ยนดีกว่านะครับวนกลับมาเล่นโกดังดีกว่านะครับถ้าวนขวาไปก็ไม่รู้ว่าจะไปเข้าวงได้ไหมจะไปเจอใครดักหรือเปล่านะครับก็เลยตัดสินใจกลับมาเล่นลายที่เราคุ้นเคยก็คือโซนโกดังนี่แหละที่เราคุ้นเคยว่าเฮ้ยไม่น่ามีคนหรอกนะครับกลับไปโกดังแต่ประเด็นคือไปเกิดอะไรขึ้นครับทำไมมีการแยกตัวกันแบบนั้นครับเห็นแจสเปอร์ไปอยู่กลางทะเลคนหนึ่งด้วย
ใช่ครับผม ใช่ครับ ใช่ อืมเกาะกลางเป็นผมเองครับแล้วก็
เอาเป็นป๊อปโอเคขออภัยครับ
เราขึ้นไปเช็คขวาบนเสร็จปุ๊บเห็นว่ามันเงียบๆมันไม่มีคนครับเลย แล้วเพื่อนอีกสองคนได้ยินเสียงปืนครับก็เลยเลือกที่จะไปแจมแต่ คาดไม่แบบคาดไม่ถึงครับเพราะว่ามีงูอยู่บนนั้นด้วยครับก็เลยโดนงูฉกไปสองคนเลยครับ
ครับผม กลายเป็นว่าเรากะจะมูฟเข้าวงไปแต่ว่าไปสเกลก่อนไปเช็คก่อนแต่ว่าเจองูฉกไป2ก็เลยเหลือแค่2คนทีนี้ยากแล้ว
ใช่ครับผม
นะครับผมแล้วเรามีคุยกับเพื่อนไหมว่าไม่ไปแล้วนะจะปั๊มยาแล้วนะ
ใช่ คุยครับคุยคุยคุยครับ
ก็เลยตัดสินใจปั๊มยากันอยู่ตรงเกาะกลางเลย
อืมผมเป็นคนที่ว่ายามีน้อยครับ
ครับ
ยามีอยู่แค่ทั้งหมดไม่กี่ก้อนเองครับแล้วคนที่ยาเยอะที่สุดคือพี่อั๋นแล้วพี่อั๋น เขาโดนพวกข้างบนนะครับเขาลงมาเขารู้อยู่แล้วว่าเราเสียไปสองเพราะเขาเป็นคนฆ่าเราเขาก็เลยลงเลือกที่จะมาลงมาตีเราเลยครับ
ครับก็เลยเป็นแจสเปอร์ที่ตอนแรกกะจะปั๊มยานั่นแหละแต่ว่าสุดท้ายกลายว่าโดนชาร์จมาเพื่อแบบเคลียร์บริเวณหลังของเขาไปเหมือนกัน
ใช่ครับผม ใช่ครับ
กลายเป็นอย่างนั้นไปแล้วทำไมเราถึงตัดสินใจที่จะปั๊มยาครับเพราะว่าพี่อ่านไปก่อนอย่างนี้เหรอฮะตายก่อนนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผมใช่ใช่
ก็เลยตัดสินใจปั๊มยาก็ได้อย่างน้อยขออันดับนิดนึง
ใช่ครับเพราะว่าทางข้างหน้าผมที่จะเข้าวงอ่ะมันโล่งครับผมจะเกาะกลางไปอีกเกาะหนึ่งครับ
ครับ นะแต่ว่าก็มีคนว่ายน้ำเหมือนเรานะเป็น GD เขาว่ายน้ำมาจนเขาไปติดอันดับ3เลยนะ โอ้โหขานั้นก็ไม่ธรรมดาจริง
ครับผม
ๆอ่ะนะครับไม่เป็นไรเกมนี้อาจจะผิดพลาดกันเรื่องของการ move นะครับนิดหน่อยนะครับเรื่องของจังหวะเดินไปเจองูฉกกันไปไม่เป็นไรนะครับยังสามารถรื้อฟื้นกันได้ใหม่ต่อไปเป็นอีเวนต์เกิลแล้วนะครับผมน่าจะทำได้ดีกว่าเดิมเนาะนะครับผมสู้ๆครับเอ็มเอชชลบุรีครับตรงนี้ครับฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยแล้วกันนะขอกำลังใจแฟนๆกันหน่อยแล้วกันครับสุดท้ายครับ
ใช่ครับผม ใครที่เชียร์พวกผมอยู่ก็เลยอย่าลืมเชียร์กันต่อไปนะครับพวกผมจะทำให้เต็มที่ครับจะทำให้ดีที่สุดครับให้ผลงานออกมาดีที่สุดครับ
ครับผม ครับโอเคแล้วงั้นก็เป็นกำลังใจให้นะครับเอาใจช่วยเอ็มเอชชลบุรีเหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนนี้เราก็โอ้โหอันดับทีมไทยของเราเนี่ย3ทีมติดๆกันเลยนะ36 36 36นะฮะแต่ก็อย่างน้อยวันแรกเอาที่1ไว้อุ่นใจกว่านะเกมสุดท้ายขอสักไก่ขึ้นที่1แน่นอน
ครับผม
โอเคขอบคุณป๊อปมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ